มีอาการสั่นสะดุดนะครับเครื่องเดินเบาดับนะครับ สายหัวเทียนสายแรกนะครับ เนี่ยสายรั่วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับประกายไฟ สายรั่วนะครับ เนี่ยทำให้เครื่องสั่นนะ โอเคเส้นที่หนึ่งนะครับ ผ่านไป แล้วครับเสียบ ตัวที่สองนะครับ ที่สองตัวที่สอง ตัวนี้ไม่มีรั่วนะครับตัวนี้ แต่ก็ต้องเปลี่ยนครบชุดอยู่ดีนะฮะ เส้นที่สอง ผ่านไป เส้นที่สาม ตัวที่รั่วไหม เส้นนี้ไม่รั่วนะครับก็แต่มันมีกระแสนะเสียงมันแปลกๆนะ แต่ไม่รั่วนะครับ เส้นที่สี่นะครับ เส้นที่สี่ใช้งานได้นะครับ ก็ไม่รั่วนะฮะ ก็รั่วหนึ่งเส้นแต่ก็ต้องเปลี่ยนนะทั้งสี่เส้นนะครับใช้งานพร้อมกันนะครับ โอเคครับผมขอบคุณที่ใช้บริการครับ